ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เชื่อมาให้โชค เชื่อมาให้โชค คางคกโผล่กลางงานวันเกิด อึ้งซ้ำเลขใต้ท้องตรงกับอายุเจ้าของงาน เชื่อมาให้โชค คางคกโผล่กลางงานวันเกิด อึ้งซ้ำเลขโผล่ใต้ท้อง ตรงอายุเจ้าของงาน หากถูกรางวัลขึ้นมา จะนำเงินมาถวายให้กับทางวัด เมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกา วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่ตำบลระบำ อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี มีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่ง โพสต์คลิปจัดงานวันเกิดสุดแปลก ได้มีชาวบ้านใช้เทียนวันเกิดที่ไม่เหมือนใคร มีการใช้เทียนแห่พรรษานำมาจุดเทียนแทนเล่มเล็กแบบทั่วไป แต่ที่แปลกไปกว่านั้น พบมีคางคกตัวใหญ่โผล่มากลางงานวันเกิด ทำให้ชาวบ้านพากันแปลกใจ เมื่อหงายท้องของคางคกที่โผล่ขึ้นมานั้น พบว่ามีเลข ห้าเก้า ซึ่งตรงกับอายุของเจ้าของงานวันเกิดพอดี เชื่อว่าน่าจะให้โชค แขกภายในงานพากันจุดธูปไหว้เสี่ยงดวงขอโชค หากถูกรางวัลขึ้นมา จะนำเงินถวายให้กับทางวัดใกล้เคียงต่อไป ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ